ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในเกม TNT Run นะครับผม ก็ เดี๋ยวเข้าละ โอ้โห มีผู้เล่นหนึ่งคนสามละ <coughs> Sky Base War หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ TNT Run เว้ยแหลกอะไรวะโห ทุกคน เข้ามาอย่างนี้ไม่แหลกกับพี่สิครับ เมื่อกี้ผมมาประมาณสัก3คนปะเออ เอ้า อุ้ยเลยครับ มันเลยครับ ดูครับ เลยครับ เขาบอกให้เต็ม16อันนี้18เลยครับ โอเคมาแล้ว ผมว่าคงไม่แหลกนะ โห ไม่แหลกที่หน้ามึงดิ ไอ้เหี้ยโคตรแหลก แหลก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 เอ้ย เริ่มแล้วนี่หว่าเอ้ยเจ้า อ้ายใช่ไหมเอ่ย โอ้ยแหลกชิบหายเลย ทำไมแหลกขนาดนี้เนี่ย ตอนเล่นทำไมไม่เห็นแหลกประมาณเนี้ย เราสามารถเดินผ่านไอเนี่ยลองแบบเนี้ยได้ แต่อย่าให้ถึง3อันก็เลยกันนะ2อันก็ได้ ประมาณไหนก็ได้ ก็ได้ ก็ได้ มันจะตกไปแล้วเนี่ย เอาไม่ เอา อะไรวะ เหลือ14คนนะ player เอ้ย แถวล่างดีว่ะ แถวสุดท้ายดีว่ะ อันนี้ ครับ เฮ้ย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 เจ็บ เสียงเพลงใครวะ เอ้ย ตาย และก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย